สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2564 กลับมาพบกับแฟนๆ อีกครั้งครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เสร็จอีกแล้วครับ มื้อวานนี้หลุดครับ มาน้อยเฉพาะกิจครับ มา 18 เฉพาะกิจ เขาก็ไปแล้วไปลับ บ่กลับมาเลยครับ มื้อนี้มาแก้มือครับ ต้องมาครับ ต้องมาต้องปังนะครับ หวังว่าแฟนๆ ก็สิให้อภัยนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดครับ มาตามต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ให้เด่น 6 ครับ เด่น 6 กับ 7 ครับ เด่น 6 กับ 7 วิ่งรูด 6 7 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 6 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 6 เด่นเบิ้ลครับ เด่นเบิ้ล 6 6 ครับ ครับ มาเบิ่งแนวทางสองตัวเจาะครับ บัดนี้ แนวทางสองตัวเจาะที่แอดให้ 60 62 65 67 68 70 73 78 ครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดคัดมาให้หรือจัดมาให้ก็มี 567 ครับ 637 870 486 769 ครับ ครับ ตัวระวังหรือตัวกันครับ 59 89 ครับ ตัวระวังครับ หรือตัวกันครับ 59 89 ครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ มีเข้าน้อยเข้าหลาย เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ มื้อวานนี่ก็หลุดครับ มื้อนี้มาแก้มือครับ ขอแก้มือจากมื้อวานนี่ครับ คือสิเฮงสิปังครับ ต้องมาครับ มื้อนี้บ่มาบ่ได้ครับ เบิ่งแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมเด้อครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ